จากสาวอุดรนะคะที่ไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ว่าปะเหมาะเคราะห์ดีค่ะ โชคชะตาพาเธอไปเดินโลดแล่นบนถนนสายอสังหาริมทรัพย์ จนทุกวันนี้เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าเธอเป็นหนึ่งในเจ้าแม่ของวงการอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ เราอยู่กับคุณหมวยศิริยาเทพเจริญค่ะ สวัสดีค่ะหมวย
สวัสดีค่ะพี่การ
มาวันนี้เรามาบุกคอนโดของหมวยเนาะอยู่ตรงเอกมัย
สถานีรถไฟฟ้าเอกมัยค่ะพี่การ
อาคารอะไรนะเขาเรียกตึก
นุสาสิริข้างล่างเป็นแบงคอกเมนิเพคเป็นศูนย์สุขภาพค่ะพี่
อืม อืมอันนี้คือนุสาสิริแกรนด์
แล้วก็ศูนย์สุขภาพข้างล่างจะเป็นที่รวมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืม
แต่ละด้านมาอยู่รวมกัน
ค่ะ
มีหลากหลายที่นี่
คอนโดเล็กๆเล็กมากกี่ตารางนะหมวย
พันกว่าตารางเมตร
พันกว่าตารางเล็กมากอะไม่มีที่เดินเลย <laughs> แคบมากอะเดี๋ยวจะนอกเรื่องมาถึง ที่มาที่ไปเมื่อกี้พี่การเกริ่นบอกจากสาวอุดร ใครจะคิดว่า มีวันนี้ที่เป็นแบบโอ้โหเป็นเจ้าแม่วงการอสังหาริมทรัพย์ให้หมวยเล่าก่อนแต่ก่อนนี้มายังไงไปไงมาไง
คือจริงๆหมวยเป็นเด็กต่างจังหวัดออกจากอุดรไปประมาณร้อยกว่ากิโล
อืม
เขตนั้นเขาเรียกว่าดงสีชมพูคือเป็นถนนลูกรังนะคะพี่การ
อืม อืม
เป็นหมู่บ้านต่างจังหวัดคือไม่ใช่ออกจากอุดรแล้วต้องไปอำเภอของจังหวัดหนองคายอำเภอโซ่พิสัยแล้วก็ออกจากอำเภอไปหมู่บ้านเหล่าทองอีก
อืม อีก เออ
ถนนนี่ลูกรังฝุ่นคุ้งเลยพี่แล้วก็เป็นเด็กคือบ้านนอกมากอะนะพี่ต่างจังหวัดดีกว่าต่างจังหวัดมาก
เออเออ ดู ดูแล้วไม่น่าที่วันนี้จะมายืนอยู่ตรงเอกมัยได้
จะกลับมาอยู่ตรงนี้ ใช่
<laughs> อ่ะแล้วยังไง
ค่ะ
แล้วยังไงถึงมา
คือมีช่วงชีวิตที่แต่งงานแล้วมาได้มาอยู่อุดรและได้มาซื้อที่ดินทำที่ดินแบ่งแปลง
อืม อืม
หมวยโตในช่วงปีสามเจ็ด สามแปด
ก่อนไครซิสเนาะก่อนวิกฤต
คือช่วง ค่ะเป็นคนที่โชคดีคือพอวางมัดจำที่แบงก์ชาติระงับสินเชื่อทั่วประเทศเลย
อืม อ้าว
คือย้อนกลับไปนี่ตอนนั้นเราคิดว่าเราสู้ที่ผ่านมาแบงก์ไม่ให้ต้องกู้หลักทรัพย์
อืม
รายย่อยนี่ตอนนั้นดอกเบี้ยนี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเงินฝากสิบสี่
อืม โอ้ตอนตอนนั้นดอกเบี้ยเนาะแบบ
นะคะ ใช่ค่ะ
อู้ฟู่
คือโจทย์ของแรกของชีวิตที่ทำอสังหาเนี่ยครั้งแรกดอกเบี้ยเงินกู้สิบแปดละ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ็ดนี่
สูงอ่ะ
ถ้าใครถามเรื่องดอกเบี้ยหมวยก็เฉยๆอยู่เพราะหมวยผ่านสิบแปดมาแล้ว
เออหมวยผ่านมาละ <laughs> หมวยผ่านสิบแปดมาละอืม
ค่ะดอกเบี้ยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเลยในตอนนั้นพี่
โอ้โห
แล้วช่วงที่เปลี่ยนชีวิตของหมวยจริงๆคือช่วงปีสี่หนึ่ง
อืม อืม
เข้าซื้อทรัพย์สิน
หลังวิกฤต
อาหลังวิกฤตค่ะ
อืม
เพราะช่วงวิกฤตนี้สี่สิบก็ คือหมู่บ้านนี่ไม่มีธนาคารให้ต้องใช้เงินสด
อืม
ก็ลูกน้องจ่ายเงินสดรายย่อยก็ต้องค้างเรา
อืม อืม
คือลูกค้าดาวพอแบงก์ตัดวงเงินเยอะลูกค้าน่ะ ค้างเงินดาวเรา
อืม
แล้วเราก็มีกำไรตรงนั้นน่ะก็ให้ลูกค้าค้าง
อืม
ก็สรุปว่าเก็บไม่ได้ต่อไปนี่
อืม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 
<laughs> ถ้าค้างนี่คือไม่ได้เลยเพราะเขาผ่อนสองทางเขาก็จะไม่ไหวละอืม
เออเออเออ ก็
แล้วก็เกิด
ดูดูเหมือนไม่ค่อยราบรื่นเนาะ
โอ้ ก็บอกหมวยบอกว่าแต่ก่อนนี่ถ้ามองนี่เหมือนเป็นเหตุการณ์ร้ายแต่วันนี้หมวยมองว่ามันเป็นเรื่องที่หมวยอาจจะเป็นคนคิดบวกนะคะหมวยบอกเป็นหมวยเป็นลูกรัก
เออ เออ เออ
บทเรียนยากก่อนเพราะฉะนั้นกว่าจะเดินมาธุรกิจในด้านนี้เหมือนเขาให้โจทย์ที่ยากเราก่อน
อืม เออจริง
บังเอิญหมวยเป็นคนหลายมุมมอง
อืมคือฟังดูเหมือนมันก็ไม่ได้ผ่านความราบรื่นแล้วมันมีช่วงไหนที่ จะเรียกว่าไงพี่การจะเรียกก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วก็มาจริงจังกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ละ
คือชีวิตหมวย พลิกนิดนึงคือหมวยไปเห็นโอกาสในตอนที่ปีสี่หนึ่งกำลังจะหา
อืม
บริษัทใหม่ให้ลูกน้องทำคือมีลูกน้องก็ไม่ให้ลูกน้องออกก็จะไปทำตั๋วขายตั๋วเครื่องบิน
อืม อืม
ก็จะไปหาเช่าตึกในเมืองตัวเมืองอุดร
อ่า
ค่ะก็ขอถามซื้อเขาบอกสองห้องเขาไม่ขายเขาต้องขายยกล็อตอ้าวทำไมอ๋อเขาเป็นตึกของคนกรุงเทพที่นี่เสียหลักทรัพย์อะค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็เหมือนมอบอำนาจให้ทนายอะไรเขามาจัดการ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นคนพื้นที่ประกาศขายคนก็ไม่กล้าซื้อ
อืม
เราก็เลยมาดิวกับเขาแล้วบอกปัญหาคุณเป็นยังไงอ๋อปัญหาเขาติด
อืม
จี อี Capital ใช่ไหมยุคนั้นคือฝรั่งที่เข้ามาประมูลเรา
อืมอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็คุยดิวกับเขาก็ให้ส่วนต่างเขา
อืม อืม
แล้วก็มาดิวกับ จี อี ให้เขามอบอำนาจให้เรา
อืม อืม
โปรเจกต์นั้นปิดภายในสองเดือน
อืม
และเลือกลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าซื้อเงินสดเท่านั้นนัดโอนที่ที่ดิน
เออ เออ อืม
ในยุคนั้นนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรกที่ทำให้เรา
อืม
เออเห็นมุมมองว่าจะใช้โอกาสจังหวะของ ช่วงที่ซื้อทรัพย์สินหนี้เสีย
อืม คือมองเห็นโอกาส ที่ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ว่าเอ๊ะมันก็เป็นไปได้นี่ใช่ไหมถ้า
ค่ะคือ
อืม
เราทำอสังหาอยู่แล้วในยุคนั้น
อืม อืม
แล้วก็เราก็โชคดีที่เรา ในยุคนั้นที่เราไม่ได้ปิดทัดเพราะเราไปปิดบัญชีก่อนประมาณเดือนหนึ่งแล้วทัดก็ล้ม
อืมอืม
พอหลังจากนั้นเราก็มีเราทำโปรเจกต์แต่ก่อนอยู่อุดรนี่มีหกสิบกว่าโครงการ
อืม
สุดท้ายมีเราโครงการเดียวที่ขาย
อ๋อ
ค่ะแต่ว่า
อืม
ไม่มีคู่แข่งแต่ว่าก็หาสินเชื่อลูกค้าช่วงนั้นก็ความต้องการมีบ้านก็มีอยู่
อ่า อืมอืม
แต่ก็ขอสินเชื่อแบงก์ยากมาก
อืมอืม
คนผ่อนก็ต้อง ผ่อนสูงมากเหมือนกัน
อืมแล้วจากนั้นเริ่มค่อยๆขยับขยาย
ก็จากนั้นก็มองเห็นในตัวธุรกิจในการซื้อหนี้สินก็เริ่มซื้อจากอุดร
เหมือนกับซื้อทรัพย์มือสอง
ค่ะซื้อ
สินทรัพย์มือสองที่เขาติดแบงก์อ่า
ใช่ค่ะ ติดหนี้อยู่ ค่ะ แล้วก็ซื้อในตัวอุดร
อืม
ทั้งโครงการที่ล้างที่อุดรนี่เราซื้อแทบว่าซื้อหมด
โอ
แล้วก็เขาก็ด้วยเห็นที่เราซื้อที่อุดรแล้วเขาก็เสนอกรุงเทพ
้ อ๋อเลยเป็นสะพานทอดยาวมาหา
ก็เป็นเหตุต่อเนื่องเข้ามากรุงเทพ เข้ามากรุงเทพ
กรุงเทพ
ค่ะ
จากนั้นก็พอเข้ามากรุงเทพปุ๊บก็ยัง เริ่มต้นจากนี้ป่ะซื้อมือสองมาแล้วก็พัฒนา
ใช่ค่ะส่วนช่วงนั้นจะซื้อมือสองเป็นซื้อทรัพย์ในที่เขา
อืม
haircut หนี้อะค่ะ
อืม
ในยุคนั้นทั้งหมด
อืมอืม
โดยเราเป็น third party ก็คือสามเจ้าของโครงการเดิมแล้วก็เจ้าหนี้
รู้อ่า
ของคนนั้นแล้วก็เรา
อ๋อ
เราเป็นคนเคลียร์เพราะเจ้าหนี้เขาจะไม่เชื่อเจ้าเจ้าของเดิม
อืม อืม
เราก็จะเป็นคนเคลียร์ว่าเราจะซื้อเท่านี้
อืม อืม
เราก็ตกลงกับเจ้าของเดิมว่าให้ส่วนต่าง
อืม
ก็เป็น third party happy ทั้งสามฝ่ายดีกว่า
อืมอืมแล้วทำมันจนมันค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะหรือมีจุดที่ ไม่ได้ละมันเริ่มมีคู่แข่งเข้ามาเยอะแล้วเราไปทำอย่างอื่นหรืออะไร
ข้อเราก็มองว่าเรา take over แต่ละโครงการหลายๆโครงการตอนนั้นเข้ามากรุงเทพประมาณสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบ ที่ทำไปแต่มันไม่มีเอกลักษณ์เลยก็เกิดว่าเอ๊ะบุคลิกเป็นยังไง
อืม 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 อืม
เราจะหาตัวตนในเอกลักษณ์ของการทำอสังหาเรายังไง
อืม
แฟนซึ่งคุณวิษณุอะค่ะเขาจริงๆเขาเป็นคนมีความละเอียดในการ
อืม อืม
ที่จะตกแต่งบ้านดูแลบ้านเขาเอาความต้องการเขาไปใส่ในบ้าน
อืม
เริ่มตั้งแต่ทำแบรนด์นุสาสิริมาเลยค่ะ
อืม
ไฟฟ้าใต้ดินทำทุกอย่างตามความต้องการของเขา
อืมอืม
ในสเปคบ้านที่คนรวยเขาอยากได้ก็เติมเข้าไปมันมาโจทย์จากความต้องการ
อืม อืม
เราก็เลยต่อมาก็จะผลิต product นี่เรามองแล้วว่าความต้องการของคนคืออะไรเราก็จะหาตรงนั้นมากกว่า
อืมอืมคือเรียกว่าค่อยๆขยับขยายโดยที่เริ่มดูจากความต้องการ ของคนที่จะซื้อของลูกค้า
ของคน ของกลุ่มลูกค้าที่ที่คนยังมองขาดอยู่แล้วเราเอาไปเติม
เป็นหลักก่อน อืม อืมทุกวันนี้บอกได้ไหมหมวยว่า พอร์ตพอร์ตทั้งหมดหรือพอร์ตส่วนใหญ่ของหมวยนี่อยู่ในอสังหาริมทรัพย์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนหุ้นนุสาด้วยแต่ก็เป็นหุ้น
อืม อ่า อสังหาเออ
สังหา
ก็เรียกว่าถูกจริตอะพูดง่ายๆมันดียังไงอะอสังหาถ้าเกิดประมวลเราประมวลดูเออเนาะที่ผ่านมาจนถึง
คือหมวย พี่การลองคิดดูว่าเมื่อหมวยเข้ามา เมื่อตอนสี่สาม สี่สี่
อืม
ตอนนั้นทองหล่อ แปดหมื่นถึงแสนหนึ่ง
อืมตอนนี้
ตอนนี้แปดแสน
โอ้ย
ต่อวา
โอ้ย
กี่ร้อยเท่า
อืม
ที่ดินตรงเอกมัยที่นี่ ตอนที่ซื้อนี่ประมาณสองแสนตอนนี้ประมาณแปดแสน
อืม อืม
ในตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะพี่การ
อืมอืมอืม
คือหมวยรู้ว่า ตัวที่ขึ้นนี่โดยจริงๆแล้วมีอสังหากับทองแต่อสังหามันไปต่อยอดได้
อืม อืม
แล้วมันก็ไม่ค่อยมันไม่มีความเสี่ยงตรงที่ว่ามันไม่มีใครจะมาแบบ มันไม่มีภัยกับตัวเราดีกว่าในการเก็บอสังหา
อืม อืม
คือมันมีที่ดินรับรองเซ็นเอกสาร
อืมอืม
มันก็เหมือนสะสมอะอย่างน้อยอัตราเงินอาจจะมีโอเคอาจจะเก็บเงินไว้บางส่วนแต่แค่เท่าที่ความจำเป็นเพราะอัตราเงินเฟ้อ
อืม
แต่อสังหานี่จะ ในการขึ้นถ้าเทียบต่อเงินกับเงินฝากยังไงก็คุ้มกว่าค่ะพี่
อืมอืมเรียกว่าดูโดยรวมเชื่อมั่นในเส้นทางอสังหาริมทรัพย์นี่แหละ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเราอยู่ในลายนี้เพราะฉะนั้นเราจะมองที่ดินออกว่า
อืม อืม
แปลงไหนทำอะไรได้แปลงนี้ทำอะไรได้
อืม อ่านอ่านอ่านแล้วเป๊ะเลยใช่ไหมว่าโอ้ยอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้
เพราะเราจะมองเห็นแล้วว่าที่ดินแปลงนี้ควรทำอะไรเป็นยังไงจริงๆเรามองเรามองอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เพราะด้วยที่เราอยู่ทำในลายอสังหา
อืมมันคือแต่พอเทียบกับทองคำดูแล้วหมวยก็ยังเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์ดีกว่าทองคำแน่นอน
พี่การ ค่ะ
อืม
คือถ้าไปคู่กันได้ก็โอเคแต่ทองคำหมวยต้องหาที่ฝาก
อืม
หมวยต้องมีจุดที่ขนย้ายความเสี่ยงในการดูแล
โอ้ จริง
จ้ะถ้าจะต้องเก็บสักทองคำสัก สองพัน ล้านสมมุติสามพัน
อืม
ล้าน
ต้องหาที่เป็นเรื่องเป็นราวอีก
ใช่แต่สังเกตว่าเศรษฐีของแต่ละที่แต่ละโลกมีโตจากอสังหานะคะ
เออ อืม
คือบางทีเราไปช้อปปิ้งเราไปที่ไหนอยู่มันก็ไม่ได้มาอะไรถ้ายิ่งเป็นอสังหาที่มีรายได้
อืม อืมอืมโดยรวมนี่ก็เลยทำให้ตอนนี้พอร์ตทั้งหมด อยู่ในนี้
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในหมวดอสังหาไม่ว่าจะเป็นหุ้นอะไรเงี้ยค่ะ
มีไหม มีกระจายไปทองเทิงหรือไปลงทุน อะไรที่แบบคนทั่วไปลงทุนพันธบัตรสลาก ไม่มี
ไม่ไม่ค่อยมีค่ะ
อืมคือเชื่อมั่นแล้วก็พุ่งตรงไป อืม
อาจจะจุดหนึ่งของเราต่างจากที่อื่นคือเราเราทำในลายอสังหาด้วย
อืมค่ะอ่านี่ก็คือทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาสร้างสมสั่งสมความมั่งคั่งขึ้นมาจากอสังหาริมทรัพย์เกือบทั้งหมดเลยค่ะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าคุณหมวยจะมาบอกเราว่าเอ๊ะถ้าจะเลือกซื้อที่ดินซื้อยังไงดีที่ไม่ให้ขาดทุนแล้วก็แผนการเงินรวมถึงข้อคิดดีๆในเรื่องการเงินติดตามช่วงหน้าค่ะ